สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับวันนี้นำท่านผู้ชมมาเล่นเกม Blox Fruits และในวันนี้เรามาฟาร์มเลเวลกันเลยแบะต้องฟาร์มให้ถึงเลเวล250ให้ได้เลย ชิมชิม ต้องบอกเลยนะครับว่า ไอคลิปวิดีโอที่ผมเล่น FC Mobile เนี่ย มันชอบมีคนมาทักแบบ พี่ครับหนึ่งหน่อยได้ไหมครับ แล้วผมก็ขออภัยด้วยนะครับกับคนที่ไม่ได้หนึ่งหนึ่งกับเขานะครับ เพราะว่าผมก็เล่นโทรศัพท์ไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าผมเนี่ยไม่มีเวลานะครับ แล้วผมก็ต้องตัดต่อคลิป โคตรนานเลยครับ เวลาการตัดต่อคลิปแบบนี้เนี่ย ใช่ เห็นคลิปวิดีโอสั้นๆนี่ตัดต่อนานมากเลยนะครับทุกคน ส่วนใครที่อยากหนึ่งหนึ่งกับผมใน FC Mobile เห็นเราก่อนครับ เพราะผมยังไม่ว่างตอนนี้ครับ แล้วเราก็จะมาตีกับบอสชิฟฟาเดนกันนะ เดี๋ยวเราจะไปที่เกาะลิงเพื่อทำอะไร เราจะไปไม่ได้สุ่มผลนะครับ เราจะไปทำ quest เซเบอร์กันนะครับ หลังจากนั้นผมก็ได้เดินทางมาที่เกาะลิงนะครับ หรือว่าเกาะต้นไม้นะครับยืมยานี่ที่ผมจะมาทำ quest ดาบเซเบอร์นะครับ ผมก็ได้ทำการหยิบ torch มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ และหลังจากนั้นเนี่ย ผมก็ได้ไปที่เกาะทะเลทรายกันเลย สู้ เดี๋ยวเราจะไปตรงแถวๆนั้นกันนะ เพราะตรงแถวๆนั้นเนี่ย เหมือนจะมีเกาะ desert อยู่นะครับ ลองดู จริงตรงนั้นมีเกาะ desert ไง เรามาทำ quest ดาบเซเบอร์ก่อนที่จะไปซื้อฮาคิสังเกตกันนะครับ เมื่อผมมาถึงแล้วเนี่ย ผมก็ได้รีบ dash ลงไปนะครับ เพื่อที่จะมาบ้านหลังนี้นั่นเอง ผมก็ได้แอบเข้าไป เข้าไปเสร็จปุ๊บ แล้วผมก็จะเจอกับอันนี้ แล้วให้เราจิ้มที่ประตูไป และประตูมันก็จะไหม้ ทีนี้เราก็ไปหยิบ ถ้วยมา แล้วเดินทางไปที่เกาะน้ำแข็งกันเลยนะบอกเลยว่าเกาะร้อนแล้วเนี่ยก็ต้องไปเกาะน้ำแข็งอีก ก็สักประมาณนึง ดูทรงแล้วนะ เกาะน้ำแข็งน่าจะอยู่ฝั่งนั้นนะ เรามาที่เกาะเริ่มต้นเพื่อที่จะ ดูกันนะครับว่าเกาะน้ำแข็งอยู่ตรงแถวๆไหน แอนบอแมนบาร์เบซันดอนทิชาโด แล้วเราก็จะหาเกาะน้ำแข็งนะครับ เพื่อที่จะเดินไป กันเลย จุดเริ่มเราต้องอยู่ที่เกาะลิง นั่นไงเกาะน้ำแข็ง เมื่อผมเจอเกาะน้ำแข็งแล้วผมก็ไม่รอช้าที่ผมจะไปเกาะน้ำแข็งทันที แล้วผมก็จะไปเกาะบากี้ครับ แล้วผมมาถึงเกาะน้ำแข็ง ผมก็ไม่รอช้าที่ผมจะเข้าไปหาคุณลุงเอบิสตรี ผมก็อ่านชื่อไม่ออกนะครับแต่ผมก็ เรียกไปอย่างนั้นแหละ แล้วก็ลองน้ำกัน โอเค ได้น้ำแล้ว ได้น้ำแล้วก็วิ่งขึ้นไปทำ quest ให้น้ำกับคุณลุงที่อยู่บ้าน ก็ช่วยด้วย ขอบคุณมากพบลูกชายคนที่เกาะบากี้ เกาะบากี้นี่อยู่ตรงไหนนะ น่าจะอยู่แถวๆนั้นแหละ อยู่ใกล้ๆเกาะแมกมานะ เกาะกลางมากันที่เกาะกลางกันก่อน มา ตามหาเกาะบากี้กันต่อ กด skill ผิด น่าจะอยู่แถวๆนั้นนะ นั่นไง เมื่อผมมาถึงเกาะบักกี้ ผมก็ได้มาหาลูกชายของคุณลุง Rich Man แล้วทีนี้เนี่ยเราก็จะไปรับ quest นั่นไงผมเจอแล้ว ขอที่ต้องไปตีกับโจรนะครับ มาดิ Skybeam Barrage ปุ้ม ค่าหัวฟรี คุยกับ Rich Man ต่อ ฉันมาแล้ว Rich Man Rich Man เมื่อผมคุยกับ Rich Man ผมก็ได้กุญแจที่จะมาตีบอสแชงคูด โอ้ยจะตายอย่าตายนะ ตายเมื่อไหร่นี่ซวยเลยนะ ผมต้องไปเริ่มที่เกาะไพซันน่ะ เพราะจะเห็นเกาะลิงง่าย เราเริ่มที่เกาะไพซันกันเลย นี่ไงเกาะลิง ไลค์เลย เปิด แชงคูส แชงคูส อุ้ยตายตาย อีไอแชงคูส ฉันเล่นที่แคบเฉยๆไม่เป็น แกอย่าให้ฉันเอาจริงขึ้นมาล่ะ ไม่งั้นแกได้ล่วงเป็นตำแมง ไลเลย ไลเลย โอ้อะไรวะ จากนั้นผมก็ได้ item ดาบ saber ดาบ saber นี่ก็น่าเล่นเหมือนกันนะเนี่ย เอาไว้ผมมาเล่นสายดาบก็แล้วกันนะครับทุกคน ดาบ saber ไปกันเลยไปฟาร์ม
โพลี่คือคนที่เป็นขั้วตรงข้ามของซันจิ ถ้าซันจิเป็นคนที่บ้ากามและชอบเห็นผู้หญิงแต่งตัวเซ็กซี่ โพลี่ก็น่าจะเป็นขั้วตรงข้ามของซันจิ เพราะว่าตัวของเขาเนี่ยจะไม่ชอบผู้หญิงที่แต่งตัวไม่มิดชิด แล้วก็ในตอนที่พาวลี่ได้เจอกับนามิเป็นครั้งแรก คือในตอนนั้นเนี่ยนามิโดนต่อว่ายายผู้หญิงคนนี้เนี่ยน่าไม่อายจริงๆเลยทำไมถึงกล้าใส่กระโปรงสั้นขนาดนี้ และคือนามิในตอนนั้นเนี่ยถึงกับงงเลยว่านี่มันอะไรกันเนี่ย แล้วก็จะมีตอนที่นามิได้เปลี่ยนเสื้อผ้าบนรถ นั้นเนี่ยมีพวกผู้ชาย สีหน้าพวก กันเลยทีเดียว ก่อนจะล้มลงไปอย่างนี้ยกนิ้วโป้งกับนามิด้วยบอกเลยว่านี่มันสุดยอดเลยจริงๆ คนอื่นเขาเนี่ย คือไอ้หมอนี่นี่มันแปลกจริงๆเลยโพลี่คือคนที่เป็นขั้วตรงข้ามของซันจิ
และหลังจากนั้นผมก็ได้มาฟาร์ม mastery ของดาบ Saber เรื่อยๆ ฟาร์มแบบนี้ก็ตีบอสไม่ได้นะ Saber up รัวๆเลย ก็จะได้ skill ใหม่แล้ว สำหรับเราไปก่อนนะครับ เดี๋ยวฟาร์มดาบ Saber ได้ skill หนึ่งแล้วเรามา แล้วหลังจากนั้นผมก็ได้ฟาร์มจน mastery ของดาบ Saber ถึง50
ถ้าเราติดอยู่ในรถบัสทดสอบชัย แล้วทุบกระจกก็ไม่เป็น เปิดหลังคาก็ไม่เป็นเปิดวาล์วประตูฉุกเฉินก็ไม่เป็น เปิดประตูฉุกเฉินก็ไม่เป็น มันมีทางอื่นที่ง่ายกว่านี้ไหม มีครับเพื่อนๆโดยทางนี้เป็นทางที่บัส เดินมาที่หน้า คือคนขับให้เราดันเดือยสีดำแบบนี้ลงไปแค่นี้ก็ออกจากรถได้แล้วบอกเทคนิคนิดนึงให้เพื่อนๆระวังอย่าไปโดนเกียร์ตรงนี้ด้วย แล้วก็อย่าลืมเรียกเพื่อนที่เหลือให้มาลงประตูเดียวกัน แล้วทำไมบัสถึงไม่บอก ถ้าเราติดอยู่ในรถบัสทดสอบชัย แล้วทุบกระจกก็ไม่เป็น เปิดหลังคาก็ไม่เป็น เปิด
ชายคนหนึ่งพยายามปิดทีวี แต่ทุกครั้งที่เขาทำแล้วออกไปทีวีก็เปิดขึ้นมาอีกครั้ง เขาหงุดหงิดพยายามปิดมันหลายครั้ง แต่ทีวีก็ล้อเลียนเขาด้วยการเปิดขึ้นมาซ้ำๆด้วยความหงุดหงิดเขาเริ่มต่อสู้กับรีโมทคอนโทรลจนกระทั่งในที่สุดเขาก็สามารถโซฟาชุดออกจากด้าน
ผมก็ได้มาลอง skill ใหม่นะครับ
ใจจึงนั่ง
skill นี้มีชื่อว่า
ว่าตัวเองอยู่ในสถานการณ์ที่แปลกประหลาด
Dead Rush นี่คือการตั้งท่าของมันนะครับ ท่าชาร์จ
ภาพเขียน
แล้วเมื่อปล่อยออกไปเนี่ย
และเปิดเผย
มันจะกลายเป็นลำแสงที่พุ่งไปด้วยความเร็วสูง
โซฟา เจว่าเขาเป็นคนที่ตลก
ตี monster นะครับเดี๋ยวโชว์ให้ดูว่าเป็นยังไง
ตลอดมาแล้วถ้า เพียงท่านี้จะทำอย่างไรครับ ชายคนหนึ่งพยายามปิดทีวีแต่ทุกครั้งที่เขาทำแล้วออกไปทีวีก็เปิดขึ้นมาอีกครั้งเขาหงุดหงิดพยายาม
ผมมาแอบแกล้งเขานะครับ ไม่ใช่โดน monster จะกระเด็นออกไปนะครับ ไม่เชื่อดูนะครับ Dash Free Rush บูม โอ้ใช้ไม่โดนเลย ดูครับ Dash Free Rush นี่ไม่ใช่โดน monster ก็จะกลายเป็นแบบ
ถ้าใครกำลังเหนื่อยหรือท้ออยู่อยากให้ลองดูคลิปนี้นะคะ ในคลิปนะคะก็จะมีคนแวะมาดูมะม่วงด้วยความที่พี่คนขายเขาดีใจมาก
เราก็จะได้ซื้อฮาคิสังเกตแล้วครับ อีกนิดเดียวนะครับ
แต่กลับกลายเป็นว่าลูกค้าเดินหนีช็อตนี้คือสงสารพี่คนขายมะม่วงมากทีนี้คนถ่ายคลิปเขาก็เดินเข้ามาหาและทำทียืมเงิน10หยวนนะคะ คนขายมะม่วงก็เต็มใจให้ยืมพอคนถ่ายเห็นว่าพี่เขาเป็นคนใจดีก็เลยจะซื้อมะม่วงตัดภาพตอนเดินนะคะ
อีก 20,000 บาทเราจะได้เงินไปซื้อฮาคิสังเกต
คนดูสิคะพี่คนขาย
ปรบมือปรบมือปรบมือ
ก็เลยไม่ยอมขึ้นไปนั่งดีๆ แต่พอยอมขึ้นไปนั่งนะคะ ก็เอาของวางก่อนที่จะนั่ง และเหมือนว่าตอนนี้อยู่ในสวนมะม่วงของพี่คนขายแล้วนะคะ แล้วอยู่ๆคนขายมะม่วงก็ถลายลงมาแบบนี้เลยค่ะ มันก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมตัวพี่เขาถึงมอมแมม เพราะว่าพี่เขาถลายลงมาเก็บมะม่วงนั่นเองค่ะ นี่ขนาดพี่เขาไม่ได้มี
แล้วเราไปฟาร์มกันเลยเบอร์
ถ้าใครกำลังเหนื่อยหรือท้อ
เมื่อคุณได้ไอเทมลับ Warden Sword Warden Sword นะครับ เป็นระดับ rare นะครับ ส่วน Saber นี่เป็นระดับ Legendary นะครับ เรามาลองใช้ดาบ Warden Sword กันนะครับ วิธีการใช้นะครับอย่างแรกเลย เวลามันจะฟันครับฟันซ้ายฟันขวา แล้วก็ฟันซ้ายฟันขวานี่ครับฟันซ้ายฟันขวาแบบนี้
ขอโทษทีเธอชื่ออะไรนะ
มีหญิงชราคนหนึ่งเขาเลี้ยงจระเข้ไว้หนึ่งตัว
35
หญิงชราเลี้ยงไว้ในบ่อเล็กๆบ่อหนึ่ง เจ้าจระเข้ตัวนี้มันกินปลา
เดี๋ยวฟาร์ม mastery นะครับ
หญิงชราว่า
มาดูกันเลย
ขนาดนี้
mastery พุ่งยาวๆ
วันหนึ่งหรอก
mastery 26 โอ้ย
ชราไม่ฟัง เธอบอกว่าเลี้ยงมันมาตั้งแต่เล็ก มันไม่กินเธอหรอกวันหนึ่งได้เกิดฝนตกน้ำท่วมใหญ่ จระเข้ยักษ์ตัวนี้ได้หลุดมา ชาวบ้านก็ต่างกลัวหนีกันให้วุ่นวาย ชาวบ้านทุกคนต่างโทษหญิงชราว่า ไม่น่าเอามันมาเลี้ยงเลย เองไม่เดือด
ดูมาดู skill แรกของ Warden Sword กันนะครับ ใกล้จะได้แล้ว
จังหวะนี้ครับยิงให้บอลแม่งแตกไส้ปิ้นกันไปครับข้างหนึ่งเลย แจ็คลิ้นปั่นครับเลี้ยงหลุดแล้วไงต่อนี่ไงบอลแม่งเหยียบแม่ง
อู้ได้ skill ของ Warden Sword นะแล้วนั่นก็คือ skill Multi Target Slash นะครับเป็นแบบนี้อันตั้งทางก็คือยกดาบขึ้นมาครับแล้วก็เมื่อใช้โดนศัตรูนะครับ จะเป็นโอ้โหล่องหนแล้วฟันรัวๆ เออไปซื้อฮาคิสังเกตกันอยู่ หรือว่าจะฟาร์มก่อนแล้วค่อยไปเกาะสกาย ไม่รู้อะฟาร์มก่อนก็ได้ หลังจากนั้นเราก็ต้องใช้เงินเยอะอยู่เดิมอะ
เชื่อเพราะว่าเขาขับรถอยู่ในเมืองเมลเบิร์นออสเตร
หลังจากนั้นเราก็ไม่ได้ใช้เงินแล้วนี่แล้วก็
ที่ชูนิ้วกลางให้กับรถของเขาพร้อมกับทำท่าทีว่าตัวของเขานั้นไม่สน
ไปเกาะสกายเลยก็เลยกัน ซื้อฮาคิสังเกต
บอกว่า
มา ซื้อฮาคิสังเกตกับอูซบกันเลย
ไวรัลที่สุนัขเอียงหัวเวลาที่เจ้าของพูดกับมัน แต่ทำไมพวกมันถึงทำ
ข้าเป็นโจรสลัดที่แข็งแกร่งที่สุด
และพวกมัน
เท่าที่
จับคำพูดที่
เคยมีมา
เข้าใจ
ข้าจะไม่หยุดอ่อน
พูดได้
ใด ๆ ในกลุ่มลูกเรือของฉัน
เวลาที่คุณพูด
กลับมาเมื่อเจ้าแข็งแกร่งขึ้น ก็คือต้องเลเวลประมาณ 500 นะ เราไปพังเอากล่องสมบัติกัน กล่องสมบัติอยู่ไหน เปิดประตูให้ฉันเดี๋ยวนี้ มาประลองกับฉันหน่อยปะกากว่ะ เรามาทำพิปประมาณนี้นะครับ ถือว่าเราได้ดาบเซเบอร์ เราจะมาหาทำคอนเทนต์หาดาบเฉยๆนะครับ Warden Sword เราก็ได้มาแล้วนะครับ นี่คือดาบคู่ใจของผมในรหัสเก่าเลยนะครับถ้าคนรู้ แล้วก็สวัสดีครับ